ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ วันนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความฝันกับป้าแตเนาะค่ะ ป้าแตนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันเห็นผู้ชายเนาะค่ะ ฝันเห็นผู้ชายมานั่งข้างๆเพิ่นเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมก็เอาปืนมาให้เนาะค่ะปืนกระบอกหนึ่งมาให้ป้าแตนี่ก็ว่าบ่อยากได้บ่เคยใส่เนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่ารับไว้เลยเอาไว้ยิงนกเพิ่นว่า ป้าแตนี่ก็รับไว้เนาะค่ะก่อนเพิ่นสิเมื่อเพิ่นก็บอกเลขป้าแตเนาะค่ะ บอกเลขป้าแตไว้เพิ่นก็ เมื่อเนาะค่ะ ความฝันของป้าแต สิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของป้าแตพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าบุ
ป้าเตค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะป้าแตค่ะ
จุผู้จุคนลูกเอ้ย จ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะป้าแตสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของป้าเตเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันไปแนวใดก็แจ้หรือว่าเว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังนำกันเลยค่ะป้าเตค่ะ
ไอ้เมื่อคืนนี่เนาะ คือคือว่ามันฝันคือบ่ฝันเนาะ
ค่ะ
นั่งอยู่เฮือนนั่นนะ นั่งเล่นอยู่ของบ่สำบายเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นั่งเล่นอยู่ ผู้ชายผู้นั้นจักมันมาแต่ทางไหน ชัดแชทเลย
เสียงดังบ่
เออเสียงมันมานั่งเฮียงลง
เสียงดัง
ค่ะ
เออมันนั่งเฮียงลง
ดังแสบแสบมา
มันก็เลยแงกเบิ่งก็เลยถามมันว่ามาหยัง มันบ่สู้หน้าเด้ มัน
เพิ่นก็
บ่สู้
ปิ้นหน้า
เพิ่นมาแนม
หน้า
บ่
เบิ่งหน้าเลยบ่
บ่มันมันก็ปิ้นหน้าหนี
อืม
ทางนี้ก็อยากเห็นหน้ามันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามาหยังแต่ว่าคนนั่นเครื่องคนน่ะล่ะห้าสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
มันก็เลยว่าเอาอันนี้มาไว้ให้ใช้มันว่าบ่เคยฝันจักเทื่อแนวนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้อีหยังแล้วก็เลยแยกมามันก็แยกหนี
ค่ะ ค่ะ
มันก็เอามันเอาปืนมาให้
อ๋อ
เอาปืนมาให้
เออเอาปืนมาให้เท่าปานนี้เราบ่เคยมีฝันเนี่ยจักเทื่อนะ
ปืนหยังล่ะเพิ่นเอามาให้
ว่าแม่นปืนเจ็บนั่นล่ะมันบ่ใหญ่บ่น้อยเนาะ
เป็นของจริงหรือปืนขนม
ปืนจริงนี่เดียว
ปืนจริงๆอ๋อ
เลื่อมมาบๆเลย
ค่ะ
ค่ะ
มันนี่ก็เลยว่าอุ้ยบ่เอาหรอกแม่ใหญ่ญาติตำรวจจับบอกมันน่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยว่าบ่จับหรอกเอาไว้ใส่ไว้ให้ยิงนกมันว่า
อืมค่ะ
อุ้ย แม่ใหญ่บ่เคยยิงนกจักเทื่อไรว่าเนาะบอกมันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอาเมื่อซาซาไปใช้ก็เอาไปบอกมันน่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันนี้มันก็ว่าบ่เอาไปหรอกมันว่าเอาไว้ให้ใส่เอาไว้ยิงนกเอาไว้ใส่ในครอบครัวมันว่า
อ๋อ
ก็แงกไปค่อยแงกไปเรื่องเรื่องแน่มึงหน้ามันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันบ่ให้เห็นหน้า
โอ้เพิ่นเพิ่น
มันมันบ่ให้เห็นหน้าเลย
เพิ่นดีนะ
เออ มันมันให้เห็นแต่โตแต่ว่าคันเฮาแงกไปจังซี่มันก็ฮู้มันก็ไปคือมันคือกันนะ
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
มันก็ไปของมันคือกัน
แต่ว่าแม่นคนแถวเฮาบ่
โอ้ยบ่คุ้นบ่คุ้นหน้าเลยบ่เห็นเลยบ่เห็นหน้ามันเลยนะ
อืมเพิ่นเป็นผู้ชายบ่
ค่ะ
ผู้ชาย
แล้วว่าตอนแขกแขกมามันก็ก็บ่เห็นแม่นบ่
อืมค่ะ
บ่เห็นมันแสดแสดมาก็เลยแยกไปเนาะก็เลยถามมันว่ามายังมันก็มานั่งเฮียงลงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแนมมึงมันเฮ้ยมันไผเนาะสิลูกนี้ก็ลูกบ่ได้นะ
อืม
คิดว่ามันมันคนบ่
เป็น
คิดว่าบ่แม่นคนดอกบ่แม่น
เพราะว่ามามากับบ่ให้สุ่มให้เสียงเนาะ
บ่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 ให้สุขให้เสียงหยังเลย
แทบบัดเดียวก็นั่งลงเลย
มันว่า มามันก็นั่งปอแปะลงมันก็ว่าเอาปืนมาไว้ให้ยายใส่ไว้ยิงนกมันว่า
ค่ะ ค่ะ ตอนตอนมานั่นก็บ่เห็นบ่เห็นเป็นโตมา
บ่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 
แทบลงก็งวกเบิ่งข้างๆก็แม่นเป็นหลังใส่กัน
มันสิเจ็ดๆมามันมันนั่งลงทางข้างก็เลยแยกเบิ่งมันเนาะ
ค่ะ
หากแม่นคนอยู่หากจักแม่นไผ
ค่ะ
อายุมันนั่นประมาณห้าสิบขึ้นแหละ
อืม
ก็เลยสอมันบาดนี้ว่าบักลาสิไปใส่เอาปืนมาให้ใส่มันว่ามีใหญ่บ่มีปืนมันว่า
ค่ะ
เพิ่นเอามาให้จักกระบอกคะคุณ
ค่ะ
อันเดียวลูกอันเดียวหากงามงามบ่ใหญ่บ่น้อยปืนเจ็บพวมงามนั่นนะ
ยาย มาให้บอกเดียว
ค่ะ
ก็ฮู้อยู่ว่าปืนเจ็บมันก็เลยถามมันว่าเอามาให้แม่ใหญ่เฮ็ดหยังแม่ใหญ่บ่อยากใส่ย้านนั่นนะ
ค่ะ
ในใจนี่ย้านตำรวจนั่นนะ
ค่ะ
ย้านตำรวจ
ก็เลยเอาไว้บ่
เอาไว้เอาไว้
มัน เขาก็บ่ยอมแม่นบ่ค่ะบ่เอา
เขาก็บ่ยอมบ่ยอมเอามือเขาเอามาให้ใส่
ค่ะ
บัดนี้มันก็เลยว่า ยายมันว่าซื้อเอาเลยมันว่านะ
ค่ะ
ซื้อเอาหยังล่ะว่าคอยเว้านำมันนะแต่ว่าในใจก็ฮู้แล้วล่ะว่าอันนั้นน่ะนะ
ค่ะ ค่ะ ว่าบ่แม่นคน
เออว่าบ่แม่นคนว่ามันจักก็ผีเลยล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คันสิลูกหนีเจ้าของก็ย้านมันคือกันนะ
ผีเนาะ
ค่ะ
ผีคักๆเลยเนาะก็
ผีผู้ชายเนาะ
เออวันนี้ลูกขึ้นมาเนาะก็หลับลงไปอีกม่อยลงไปอีก
ค่ะ
มันก็เลยบอกว่ายายซื้อเอาเลยมันว่า
อืม
แปดห้ามันว่า
แปดห้า
อืม
แปดห้าแปดเก้าเลยมันว่า
แปดห้าแปดเก้า
ค่ะ
แต่มันบอกเท่านี้บาดมันก็เลยว่าสิเมื่อหรอกมันว่าจักมันไปทางไหนบาดนี้
อืม บอกแล้วเพิ่นก็หายหนีบ่
หายไปเลย
ออกไปเลยบ่ได้ยินเสียงสูนเสียงซ้ำเสียงหยัง
อ๋อค่ะ
ปืนยังยังบ่คะคุณยายบัด
ปืนก็ยังมันเอาไว้ให้
ก็อยู่ทางข้างเนาะ
ก็ยังคือเก่า
ก็ยังคือเก่ายายก็กำเอาอยู่
อืม
กำเอาก็เอาขึ้นมาเบิ่งเนาะยายก็แฮงย้านแนวนั้นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ว่าแปดห้าแปดเก้าเด้อมันว่า
แปดห้าแปดเก้า
อืม
จ้ะมันก็บอกเท่านี้บัดนี้จักมันออกไปทางไหน
บ้านนี้หลัง
บอกแล้วเพิ่นก็หายหนี
ไปเลย
หลังจากหันนั้นงวกมาบ่เห็นเหรอ
บ่บ่เห็น
แนวนี้กับผีคักๆเนาะ
บัดนี้ ผีแล้วก็ฮู้ว่าผีคักก็สิฮู้ว่าผีคักบ่ ไก่ไก่มันขันเนาะมันสิแจ้งแม่นบ่บาดนี้
ค่ะ
ค่ะ
มันสิตีสี่ตีห้าแล้ว ลุกขึ้นมาฝันตัวอันนี้ว่าหากบ่ได้นอนอยู่เรือนเจ้าของหรอกไปนอนอยู่เรือนหลานน่ะนะ
ค่ะ
ค่ะ
อันมันก็มีแต่ว่า แปดห้าแปดเก้าเด้อมันว่า
อื ม
มันบ่บอกหลายคำเลยบักนี่
ค่ะ
คนครึ่งคนแล้ว
อืม
ห้าสิบกว่าหลายแล้ว
เพิ่นเป็นผีผู้ชายเนาะ
หากผู้ชาย
ค่ะ
ย่ำเลยแม่นบ่แปดห้าแปดเก้า
มันย่ำเลย ย่ำสองสามขวบมันก็เมื่อเลยจักมันเมื่อทางไหนมันบ่ให้เสียงเลย
อืม แต่ว่าบัดเพิ่นเมื่อนี่เพิ่นหายหนีแม่นบ่บ่เห็นจักไปทางใด
หายไปเลย จักบ่ฮู้แต่ว่ามันมาน่ะได้ยินเสียงมันมาทางนั้นอยู่
ค่ะ
หลังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาเจ้าของก็เลยเบิ่งว่า อุ้ยมันไผล่ะนี่มานั่งเฮียงว่านะ
ค่ะ
อืม
บัดนี้มันสิเมื่อมันบอกทางนั้นก็ไปเลย
ค่ะ
มันก็ไปเลยยายก็ใส่ผ้าถุงตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
นั่งเว้านำมันดีๆนี่ล่ะ
อืม
ก็เทิงญาติมันแหน่เทิงอยากเว้าแหน่หั้นนะ
ค่ะกระเทิงบ่อยากได้ปืนปานใด
ค่ะ
บ่อยากไล่แล้วย้านเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเอาให้ก็เลยจำเป็นก็เอาแล้ว
อืม
แต่ว่า
แนว บ่เคยใช้เนาะ
เออบ่เคยใส่บ่เคยบาย
แต่ว่ามันก็บ่แล้วเนาะ
ค่ะ
งามไรบ่ใหญ่ไรปืนน่ะ
อืม
งามกำลังบอกมันสิซ้ำขาอันนี้ละ
ค่ะ
ก็เลยบอก ให้เอาเมื่อมันก็ว่าบ่เอาเมื่อหรอกเอาไว้ใส่มันว่า
อื
ค่ะ
ม
เอาเอามาให้แล้วมันว่า
ค่ะ
มันก็บ่เอาอีหลี
ค่ะ
ก็เมื่อแต่โตเพิ่น
บ้านนี้คุณยายว่ายันตำรวจจับบ่จับดอก
บ่จับหรอกมันว่าเอาไว้ยิงนกมันว่า
โอ้ค่ะ
ทางนี้ก็เลยว่ายิงนกใช่ล่ะ กูคือบ่เคยยิงปืนจักเทื่อมันก็บ่ปาก
ค่ะ
บัดมันสิเมื่อ มันก็ลุกจักมันไปทางไรแล้วบาดนี้
บ่เห็นเลยเนาะผีเนาะ
ผีคักๆเออผีคักๆผีแล้ว
แบบนี้คือว่าผีแล้ว ค่ะ
ลุกขึ้นมาก็ไกลคันเนาะมันเป็น
ค่ะ
ค่ะ
กลางคืนเนาะ
ค่ะ
ก็คิดว่าผีคักๆแล้วบาด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะมันบอกเท่านี้ล่ะ
ค่ะบ่เป็นปริศนาเป็นโตเลยเนาะ
ค่ะ
บ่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 แต่มาที่แล้วมานั่งเฮียงอยู่มันเอาปืนมาตั้งไว้ทางข้างจังซี่ บาดนี้มันก็ว่าเอามาให้ใช้มันว่า
มานี่มาบ้านบ่คะคุณยาย
ยายนั่งอยู่หน้าอันนั้นมันมาบ้านเลย
มานั่งใน นำ ในบ้านนำเลย
นั่งอยู่บนโต๊ะนั่น
ค่ะ ค่ะโต๊ะหน้าบ้านเนาะ
นั่งอยู่โต๊ะ เออโต๊ะโน้ตกูพขาน่ะ
บ้านเลขที่เท่าใดคะคุณยาย
ไอ้หนึ่งสี่หนึ่งนี่แหล้ว
หนึ่งสี่หนึ่ง
บ้านเลขที่หนึ่งสี่หนึ่ง
เพิ่นมาผู้เดียวบ่คะ
มาผู้เดียว หมอนี่ก็บ่เป็นคนขี้ร้ายปานใดดอกหมอนี่ คนไข้แน่อยู่
ค่ะ
แต่ว่าบ่แม่น เขาบ่เฒ่าบ่หนุ่มประมาณเบิ่งแล้วห้าสิบคนห้าสิบปี
ค่ะ
หมอนี่ห้าสิบปี
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ชัดเจนเนาะ
อย่ามันบอกชัดเจนอยู่มันมีแต่ว่า
คุณยายเนาะ ค่ะ
แปดห้าเก้าเด้อมันว่า
ค่ะ
มันก็บอกเท่านั้นมันบ่ย้ำหลายเทื่อแล้วมันย้ำ
ค่ะ
อืม
สองเทื่อ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็
แปดห้าเก้า
จ้ะ
อืมก็ตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะคุณยายเนาะ
จ้ะตัดหน้าตัดเอาผู้ฟังเอ้ยมัน
ค่ะบ้านเลขที่ก็หนึ่งสี่หนึ่งเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ปืนกระแปดแล้วเนาะเพิ่นสิย่านแปรบ่เป็นนะ
ค่ะ แต่ว่าคัน เอฟ ซี อยากเอาแปดศูนย์กันไว้ก็แล้วแต่เนาะคุณยายเนาะเพราะว่าผีนี่ก็ศูนย์แต่ว่าพูดถึงว่าตัวเลขนี่คือเพิ่นให้แบบจ๊ะๆแล้ว
แล้วแต่จ้ะ ให้แล้ว
ค่ะค่ะ
ก็
ให้แล้ว
เอาตัวนี้ล่ะค่ะแปดห้าเก้าเนาะคุณยายเนาะสำหรับเรื่องเล่า
จ้ะ หากก็จักสิแม่นบ่แม่นเนาะบ่ฮู้เนาะ
ค่ะ เว้านำความฝันเนาะคุณ
ค่ะค่ะ
เออเว้านำความฝันเมื่อคืนนี่เลยอันนี้
ยายเนาะ ค่ะ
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 เมื่อคืนนี่ล่ะใหม่ๆเลย
ค่ะ เรื่องเล่าวความฝันกะมีซ้ำนี่เนาะยายเนาะค่ะ
จ้ะมีซ้ำนี่ล่ะมีซ้ำ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณตัวเลขแนวทางของคุณยายเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งสีผ้าทับผสมมาสรุปตัวเลขของปาแตเนาะค่ะ
ะ
ปาแตนี่เพิ่นฝันเห็นผี มานั่งเฮี้ยงคางเนาะค่ะ เอาปืนมาให้เนาะค่ะท่านผู้ชม ผีเอาปืนมาให้ปาแตนี่ก็บอกว่าบ่จักใส่ค่ะ ผีก็บอกว่าเอาไว้ถ่ายยิงนกเพิ่นว่า ปาแตก็เลยรับปืนเพิ่นไว้เนาะค่ะ และตัวเลขของเพิ่นก็แปด ห้าเก้าค่ะ แปดห้าเก้าแปดเก้าแปดห้า หนึ่ง สี่หนึ่งกะคือบ้านเลขที่ของปะเตเนาะค่ะ กะสิบเจ็ดมกราสองห้าหกเจ็ดค่ะกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆเนาะค่ะท่านผู้ชม กะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ